อันนี้สิบสามบาทนะคะ เราจะเอาไปหนึ่งแพ็ค ผักอันนี้สามสิบเก้าบาทนะคะ เราจะเอาไปใส่ในแซนด์วิช สิบสองบาท อันนี้เจ็ดบาท มื้อแรกของ challenge นะคะ จะทำแซนด์วิชไข่ต้ม เราจะเอาไข่ต้มมาตัดแบ่งนะคะ สัปดาห์นี้เราซื้อเป็นขนมปังขาวนะคะ ซื้อข้าวสารมาด้วยนะคะ ในงบห้าร้อย เที่ยงนี้จะทำข้าวหมูสไลด์พันเห็ดเข็มทองนะคะ วางหมูสไลด์ แล้วก็พันเห็ดเลยนะคะ ไม่ค่อยเป็นแผ่นเท่าไหร่ มันเป็นเศษๆอะที่เราซื้อมาก็ได้ทั้งหมดหกชิ้น พอได้พอดีเลย ฉีดสเปรย์น้ำมันนะคะ เอาหมูสไลด์พันเห็ดลงไปได้เลยนะคะ เราก็ใส่น้ำซอสที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ตีไข่สำหรับใส่ในหม้อนะคะ เทไข่ลงไปได้เลยนะคะ ปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็โรยต้นหอม อืม น่ากินมาก โรยด้วยต้นหอมอีกนิดนึงนะคะ โรยด้วยงาขาวนิดหน่อย เย็นนี้จะทำโรกะหล่ำปีหมูสับนะคะ ทานกับน้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็เอาไปล้างก่อนนะคะ นำกะหล่ำปีมาลวกนะคะ แล้วก็น็อกในน้ำเย็นนะคะ เราจะปรุงรสใส่หมูสับนะคะ ผงกระเทียม เหลือน้อยแล้วอะ แอบใช้ของน้องตลอด ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่แครอท ต้องหั่นก่อน ใส่แครอทหั่นเต๋าแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ เราจะห่อไส้กันนะคะ ได้แล้วหนึ่งชิ้นประมาณนี้ค่ะ มันก็เหมือนกับผักกาดขาวที่เราทำนะคะ แค่เปลี่ยนเป็นกะหล่ำปี เราว่าเราจะทำสักห้าชิ้นมันน่าจะพอดีกับมื้อเย็น เดี๋ยวหมูสับที่เหลือเราจะเอาไปทำยำวุ้นเส้นนะคะ แต่อยู่นิดนึง เราจะนึ่งสักยี่สิบนาทีนะคะ วันนี้เราจะทำแซนด์วิชกะหล่ำปีไข่ดาวนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำมัน ค่อนข้างจะเละ แล้วก็ตอกไข่ลงตรงกลางนะคะ ขนมปังเราเอาไปอบในหม้อทอดนะคะ สองแผ่น ทามายองเนสนะคะ บางคนเขาก็ไม่ได้ใส่นะ แต่เราซื้อแตงกวามาเยอะไง ก็เลยเอามาทำดีกว่า แล้วก็ใส่มะม่วงด้วยนะคะ มะม่วงที่เราซื้อมาสิบสองบาท ใช้แค่นิดเดียว เราเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่กุนเชียงด้วยนะคะ กุนเชียงเราไม่ได้ซื้อมานะคะ เพราะว่ามันมีติดตู้เย็นไว้แล้ว เราจะหั่นแค่ครึ่งนึงก็พอ ใช้หมูสันนอกที่เราซื้อมานะคะ เราจะทำแค่หนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เราจะหมักหมูกันนะคะ น้ำปลา น้ำมันหอย ใส่กุนเชียงคอหมูที่เราหมักนะคะ ระหว่างรอหมูสุกเราจะทำน้ำยำกันก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทราย ก็น้ำปลา มะนาว ใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาเพิ่ม เราจะหั่นกุนเชียงก่อนค่ะ ใส่พริกสดนะคะ ใส่มะม่วง ใส่แตงกวา ก็ใส่ไข่ต้มด้วยนะคะ ใส่แค่ครึ่งฟองค่ะ เย็นนี้จะทำยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว พริกปั่น ใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำปลา ใส่น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยนะคะ ไก่หั่นเต๋านะคะ แล้วก็ไส้หมูสับที่เหลือจากเมื่อวาน แล้วก็แครอท แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เช้าวันนี้เราจะทำแซนด์วิชไข่ต้มแตงกวานะคะ ไข่มันเยอะมาก ใส่มายองเนสนะคะ แล้วก็ใส่แตงกวาหั่นเตานะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เราจะใช้ขนมปังสองแผ่น เอามาประกบกันนะคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาใส่จานนะคะ เราจะเตรียมน้ำยำมะม่วงนะคะ นี่มะม่วง เดี๋ยวเราจะรอให้มันหายร้อนนะคะ เราค่อยแกะออกมา ทำน้ำยำกันก่อนเลยนะคะ ใส่มะม่วง พริกสดแล้วก็หอมแดง น้ำตาลทราย น้ำปลา มะนาวนิดหน่อยนะคะ น้ำมันแห้งไป ใส่น้ำปลาอีก เราจะใส่แตงกวาไปด้วยนะ จะใส่ไข่ต้มของเมื่อวานด้วยนะคะ ใส่ไก่หางเต่านะคะ ด้วยซีอิ๊วดำ ใส่ผงผัก ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอย ฝาเขียวเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ไข่เราเละอะ เวฟนานเกิน อิวนะคะ เช้านี้นะคะ เราจะทำข้าวกะหล่ำปีไข่ดาว คลุกด้วยเกลือนะคะ เราจะนำไปเวฟประมาณสี่นาทีนะคะ เอาใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ แล้วก็เวฟประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ เที่ยงนี้จะทำหมูสันนอกคั่วพริกเกลือนะ หั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำมันนิดหน่อย เราจะใส่กระเทียมสับนะคะ ใส่พริกปั่นนะคะ ใส่เกลือนะคะ ใส่ซอสฝาเขียว น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เย็นนี้เราจะทานสลัดอกไก่นะคะ อกไก่เราเอาไปอบในหม้อทอดนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยนะ อกไก่นะคะ เราจะใส่ขนมปังกรอบด้วยนะคะ อันนี้เป็นขนมปังขาวที่เราซื้อมานั่นแหละ เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็อบในหม้อทอด สลัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็ใส่กะหล่ำปีนะคะ เกลือ นิดหน่อย ไปเลยด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดหน่อย น้ำเปล่านิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อยดีกว่า วุ้นเส้นมันติดกันแบบนี้เลยอ่ะ โปะด้วยหมูนะคะ หมูอบ